ไก่สดสดต้อง SPM สั่งออเดอร์โทร 098-317-9555 ร้านลูกปัดจัดให้ตามสั่ง น้ำหอมไฮโซแท้ 100% โทร 095-185-9456 สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD888 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว youtube.com นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือน ประจำเดือนสิงหาคม 2566 นะครับว่าดวงชะตานะครับของท่านเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง นะในเดือนนี้จะมีดวงดาวอะไรซึ่งโยกย้ายราศีบ้างนะครับก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมนะครับช่วยกด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งนะครับแล้วก็กด Super Thanks ให้กับอาจารย์ด้วยก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับที่สนับสนุนช่องรายการให้กับอาจารย์นะครับไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็สุดแท้แต่ก็ขอให้ร่ำรวยประสบความสำเร็จนะครับเวลาอาจารย์อัพคลิปอะไรไปแล้วเนี่ยก็จะแจ้งเตือนไปหาคุณทันทีเลยนะครับ24 ชั่วโมงอย่าง Delivery นะครับสำคัญก็ต้องกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งมันจะมีให้กดว่ากระดิ่งเตือนเฉพาะบางคลิปหรือกดเตือนทั้งหมดเพราะฉะนั้นคุณต้องกดกระดิ่งเตือนแจ้งเตือนทั้งหมดอันนี้คุณจะได้รับทุกคลิปเลยนะครับก็มีเหมือนกันนะ FC แฟนคลับบางคนบอกว่าเอ๊ะไม่เห็นมีการแจ้งเตือนอะไรมาเลยแสดงว่าคุณไม่ได้กดกระดิ่งทั้งหมดนะก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับนะกิ้ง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 นะ โอเคนะครับเพราะในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ จะมีดวงดาวอะไรซึ่งจะโยกย้ายบ้างนะเพราะฉะนั้นในเดือนสิงหาคมเนี่ยมีดาวย้ายน้อย ถือว่าดีนะ หลายปีที่ผ่านมานี่ชอบมากเลยถ้าดาวไหนย้ายเดือนไหนย้ายน้อยเนี่ยโอ้ยหมอดูสบาย ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีดาว3ดวงนะจะมีดาวแค่3ดวงก็จะมีดาวพระอาทิตย์ นะครับย้ายเป็นเกษตรในดวงชะตาเนี่ย ในวันที่18สิงหา66เวลา 02:59 น.นะครับในดวงชะตา นะพระอาทิตย์ก็เข้าสู่ราศีสิงห์นะครับมาดาวต่อมาก็คือดาวพระอังคารนะครับดาวอังคารนี้จะย้ายราศีเนี่ยนะครับในวันที่18สิงหาคม66ด้วยเช่นกัน ช่วงเวลา 02:59 น.เหมือนกันอีกแหมย้าย วันนอเวลานอเดียวกันเป๊ะเลย ทั้งอาทิตย์และอังคาร นะครับอังคารย้ายเข้าสู่ราศีกัน นะครับตำแหน่งก็เป็นอังคารอนันต์ซึ่งศักดิ์ศรี นะแล้วก็เป็นมหาจักรนะครับเพราะในดวงชะตาก็ถือว่า มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยก่อนในช่วงแรกแต่ก็ประสบความสำเร็จสมหวังเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็มักเป็นคนหยิ่งด้วยเพราะฉะนั้นก็อย่าหยิ่งจนเกินไปนะ ในดวงชะตา มาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระศุกร์นะครับดาวศุกร์นี้จะพักองศา ดาวศุกร์พักองศาหมายถึงเดินโคจรเดินถอยหลังนะครับข้ามราศี ไปอยู่ที่ราศีกรกฎ นะครับตำแหน่งของดาวก็เป็นราชาโชค นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงคือราชาโชคโดยตำแหน่งมันดีอยู่แล้ว นะครับเดี๋ยวค่อยไปว่ากันในเรื่องของคำพยากรณ์นะครับศุกร์พักช่วง 27 สิงหาคม 66 เวลา 10:09 น.ศุกร์พักก็อย่างที่บอกเข้าสู่ราศีกรกฎเป็นราชาโชค นะก็จะดีในดวงชะตา นะครับต่อมาก็จะมีพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญคุณก็ดูตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ บนหน้าจอได้เลยนะครับมีทุกสิ่งให้เลือกสรรนะและช่วงท้ายคลิปเนี่ยก็จะมีเคล็ดลับพิเศษนะครับสำหรับคนที่ดวงชะตาคนดวงตกเนี่ยนะครับเป็นอย่างไร และจะต้องแก้ไขอย่างไรนะครับในดวงชะตาอาจารย์ก็จะมีเคล็ดลับบอกไปให้นะเพราะฉะนั้นสำหรับคนดวงดียังไงก็ดีไม่ต้องห่วงนะครับดีมันก็ดีใจหายนะเดี๋ยวก็จะมีเคล็ดลับบอกในช่วงท้ายคลิปนี้ด้วยนะครับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึงวันที่ 15 ธันวาคม นะครับราศีพิจิกเนี่ยเป็นสถิระราศีเป็นราศีกลางธาตุน้ำ นะครับเป็นแมงป่องนะเป็นบุคคลซึ่งลึกลับ ซ่อนเร้นนะครับมีความคิดไม่เหมือนคนอื่นรูปร่างสันทัดลำตัวแบนป้อมนะครับชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยในช่วงต้นเดือนพฤศสิงหาคมเนี่ยนะครับอิทธิพลดาวประจำตัวดาวอังคารเนี่ยก็ยังสถิตอยู่ในภพกัมมะ นะเป็นอังคารยอดขุนพลเนี่ยนะครับถือว่าเจ้าชะตายังมีความมุ่งมั่นนะครับใส่ใจด้านการงานหรือสิ่งที่รับผิดชอบมากขึ้น ถือว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยจะมีความรับผิดชอบในเรื่องของการงานอย่างเต็มที่วันๆก็จะทำแต่งานนะครับในเรื่องของปัญหาอุปสรรคต่างๆก็เป็นงานของเจ้าชะตา ที่จะต้องทำให้ดีขึ้นด้วยเช่นกัน นะจะส่งผลให้ชาวราศีพิจิกเนี่ย มีฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นะครับในเรื่องของการเงินการทองดวงชะตาของคุณเนี่ยดาวพฤหัสบดีเนี่ย ก็สถิตอยู่ในภพอริ นะครับเป็นราชาโชคตั้งแต่ในวันที่ 19 เมษายนแล้วดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์การลงทุน นะครับมีเกณฑ์การรายจ่ายดวงชะตาราศีพิจิกเนี่ยหลายคนเนี่ยมีเกณฑ์การเป็นหนี้หรือทำธุรกรรมนะครับสินเชื่อกับธนาคารก็จะประสบผลความสำเร็จมีโอกาสผ่าน นะเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะกู้หรือลงทุนอะไรก็แล้วแต่สินเชื่อกับธนาคารเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จสมหวังด้วยเช่นกัน นะครับพอคุณลงทุนเสร็จปุ๊บ ปีหน้าเนี่ยคุณก็จะมีผลประโยชน์ผลกำไรที่ดีตอบรับกลับเข้ามาอย่างมากมายช่วงเมษาซึ่งดาวพฤหัสบดีเนี่ยก็จะย้ายไปอยู่ในภพปัตตนิร่วมกับดาวมฤตยูถือว่าส่งผลดีตลอด1ปีเต็มๆมีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับได้เก็บดอกเก็บผลเก็บเกี่ยวในสิ่งที่คุณได้ลงมือทำนะครับที่ผ่านมาประสบความสำเร็จด้วยนะครับนะและพอมาในช่วงเดือนนี้นะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยจะย้ายราศีเนี่ยในวันที่18สิงหาคม2566เวลา 02:59 น.เนี่ยอาทิตย์นี้เป็นดาวเจริญภพกัมมะ นะครับย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์เนี่ยตำแหน่งก็เป็นเกษตรในดวงชะตา ส่งผลให้ชาวราศีพิจิกเนี่ยนะครับ การงานที่เจ้าชะตาทำอยู่เป็นงานที่ดีส่งผลให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นการงานมั่นคงครับสมัครงานได้งานประสบความสำเร็จหรืองานที่คุณทำเนี่ยก็ราบรื่นดี นะครับถ้าใครยังไม่มีงานทำก็มีโอกาสที่จะมีงานทำในช่วงนี้ด้วยเช่นกัน ขอให้ทำให้เต็มที่ไปเลยนะครับงานคุณเริ่มดีขึ้นแล้วประสบความสำเร็จนะ มาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระอังคารนะครับดาวอังคารนี้เป็นดาวประจำตัวเนี่ยของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับดาวอังคารนี้จะย้ายราศีเนี่ยในวันที่18สิงหาคมเวลา18สิงหาคม66เวลา 02:59 น.ด้วยเช่นกัน วันเวลานอเวลาเดียวกันเลยวันเดียวกันเลยแสดงว่าชีวิตมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับอังคารย้ายเข้าสู่ภพลาภะ เป็นอังคารอนันต์ซึ่งศักดิ์ศรีและเป็นมหาจักร ในดวงชะตาเนี่ยนะครับถือว่าชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยเจ้าชะตาต้องเหน็ดเหนื่อยในการไขว่คว้าเพื่อให้ได้รับสิ่งที่ดีเข้ามาให้กับชีวิตซึ่งก็จะประสบความสำเร็จตามที่มุ่งหวังไว้ และก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าผู้ใดด้วยหมายถึงคุณได้รับเนี่ยก็มาก ไม่ใช่ได้น้อยๆได้มากในดวงชะตาของคุณ นะครับและรวมถึงในเรื่องของอริลาภะคือปัญหาอุปสรรคต่างๆจะนำโชคลาภและความสำเร็จมาให้กับชาวราศีพิจิกก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าผู้ใดได้มากด้วยเช่นกัน นะครับเพราะฉะนั้นเรียกเลยเร็วๆรีบๆมาหน่อยเว้ยอุปสรรคต่างๆรีบๆมาหน่อย จะได้มีลาภสักทีนึงแหมประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีในดวงชะตา นะครับนะก็ขอให้โชคดีในช่วงนี้ตนุเป็นลาภะเนี่ยตัวเองเป็นบ่อกเกิดแห่งโชคลาภคิดอย่างไรได้อย่างนั้นในดวงชะตาของชาวราศีพิจิก นะครับ มาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระศุกร์นะ คือตามดวงชะตาเนี่ยดาวศุกร์จะพัก นะคือดาวศุกร์จะพักเนี่ยตามดวงชะตาดาวศุกร์พักในวันที่ 27 สิงหาคม 66 เวลา 10:09 น.นะครับศุกร์พักหมายถึงการดาวศุกร์เดินถอยหลัง นะครับเดินพักองศาเนี่ยนะครับข้ามราศีจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกรกฎ ตำแหน่งของดาวก็เป็นราชาโชค นะครับดาวพระศุกร์พักตามคำพยากรณ์ที่ว่าพระศุกร์พักข้าวแพงทำนายตรง ปุรภาษามั่นคงทำลายมานะครับปุรภาษาเนี่ยเป็นดาวปากนกเป็นดาวฤกษ์ที่20นะเป็นมหัทธโนฤกษ์ฤกษ์ที่20ก็จะมีฤกษ์20ฤกษ์2ฤกษ์11เป็นมหัทธโนฤกษ์ ส่งผลในเรื่องของความมั่นคงมั่งมี นะครับคือยังไงก็ดีในดวงชะตาแต่ข้าวของมันจะแพงอะนะ ก็อาจจะรายจ่ายสูงนะในดวงชะตาของชาวราศีพิจิก นะครับแต่ตามเกณฑ์ดวงชะตาดาวพระศุกร์เนี้ยเป็นดาวเจริญภพปัตตนิและเป็นดาวเจริญภพวินาศ นะครับพักเข้าสู่ในภพสู่พระ ส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยความเสียหายต่างๆแม้แก้ไขให้ผ่านพ้นไปได้ก็จะส่งผลให้ดวงชะตาเป็นที่ยอมรับในสังคมและคนรอบข้างแบบง่ายๆด้วยเช่นกัน นะครับได้รับการยอมรับและส่งผลในเรื่องของคนรักคู่ครองหรือคู่สัญญาก็ให้ใช้การช่วยเหลือสนับสนุน ชาวราศีพิจิกเป็นอย่างดีในเรื่องของการค้ำประกันนู่นนี่นั่นได้หมด ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับและดวงชะตาคุณเนี่ยก็จะมีความสุขรักความสุขนะครับมีความสุขในครอบครัวเป็นอย่างดีของชาวราศีพิจิกนะต่อมามาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญกันเลยนะครับในดวงชะตาเนี่ยพระจันทร์จะเพ็ญในเดือนนี้2ครั้งช่วงต้นเดือนกับสิ้นเดือนนะครับแล้วก็พระจันทร์ดับนะพระจันทร์ก็จะเพ็ญในวันที่2สิงหาคม66เพ็ญเวลา 01:05 น.เนี่ยอยู่ที่ราศีมังกร ในภพสหัชชะดีในเรื่องของเพื่อนฝูงสังคมการติดต่อโลกออนไลน์โซเชียล นะครับก็ถือว่าจะให้คุณต่อเจ้าชะตามีโชคลาภนะ และพระจันทร์ก็จะดับพระจันทร์จะดับในวันที่16สิงหาคม66เวลา 16:44 น.ดับอยู่ภพสู่พระ ไม่ค่อยดีในเรื่องของเครดิตต้องระวังจะมีปัญหาอุปสรรค นะครับมีเรื่องเสียหายเสียเงินเสียทองต้องระวังนิดนึงนะ ต่อมาพระจันทร์ก็จะเพ็ญอีกนะครับ พระจันทร์จะเพ็ญในวันที่31สิงหาคม 2566 เพ็ญเวลา 8:29 น.อยู่ที่ราศีกุม งั้นดวงชะตาของคุณจะมีโอกาสที่ดีในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง มีเงินมีทองประสบผลความสำเร็จเป็นอย่างดีมีโชคลาภนะครับนะ โอเคอันนี้เดี๋ยวต่อมาเลยจะมาพูดถึงในเรื่องของการโคจรของดวงดาวตลอดทั้งเดือน สิงหาคมนี้ชาวราศี พิจิกจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับดังนั้นอิทธิพลดาวพระราหูเนี่ยอยู่ภพอาลีเนี่ยนะครับมาก็เกือบปีครึ่งแล้วนะดาวราหูก็เสียติดพิษนาค นะครับตั้งแต่ ประมาณเดือน อะไรนะมิถุนาใช่ไหมที่อาจารย์ได้ทำไปแล้วจนถึงตอนนี้ให้คุณระมัดระวังนะครับตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่14เนี่ยดาวราหูยังเสียอยู่ก็ต้องระวังปัญหาในเรื่องของสุขภาพไม่ควรไปทำอะไรซึ่งเป็นเรื่องสิ่งที่ผิดกฎหมายนู่นนี่นั่นอะไรต้องระวังนิดนึง นะครับแล้ววันที่ 5 วันที่5สิงหาจนถึงวันที่14สิงหาเนี่ย ต้องระวังในเรื่องของ สุขภาพ นะครับในเรื่องของลาภและผลประโยชน์เนี่ยไม่ค่อยดีในดวงชะตา ต้องระมัดระวังในส่งผลในเรื่องของงานด้วยนะครับแล้ววันที่10 11 12 13เนี่ยต้องระวังเรื่องของการงานโดยตรงจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับมีเรื่องเสียเงินเสียทองเลือดตกยางออกก็ต้องระวังไว้นิดนึง นะในดวงชะตาเนี่ย11 12 13เรื่องงาน แล้วก็วันที่15จนถึงวันที่22ถือว่าดีนะครับราบรื่นไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับ แล้วก็วันที่23จนถึงวันที่27สิงหาคมเนี่ยชาวราศีพิจิกเนี่ยคุณก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงเพราะดาว ประจำตัวของคุณเนี่ยนะครับก็สถิตอยู่ในภพลาภะ ต้องระมัดระวังปัญหาในเรื่องของ สุขภาพมีเรื่องเสียเงินเสียทอง ในเรื่องของผลประโยชน์เนี่ยก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับต่อมาอันนี้จะมาพูดถึงคนที่ดวงชะตาตกนะครับหรือดวงชะตาไม่ดีมีเคราะห์กรรมเข้ามาเบียดเบียนนะ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องระมัดระวังนะครับสำหรับคนดวงดียังไงก็ดีนะครับไม่ต้องห่วง นะอันนี้มาพูดสำหรับคนที่ดวงชะตาตกนะครับ มันทำอะไรไม่ได้คุณจะต้องเข้าใจ นะครับ คือมี FC แฟนคลับที่มาดูดวงชะตาอาจารย์เนี่ยนะครับก็เป็นจำนวนมากแล้วก็มีบางส่วนนะครับบางท่านเนี่ยที่ดวงชะตากำลังตกอยู่ นะครับดวงชะตาของคุณเนี่ยก็จิตตกไปด้วย บางท่านเนี่ยก็ร้องไห้เพราะความทุกข์ต่างๆนานาถูกหลอกถูกโกงเสียเงินเสียทองถูกญาติพี่น้องหักหลังถูกเอารัดเอาเปรียบเรื่องทรัพย์สินที่ดินมรดก สารพัด นะครับบางท่านก็เกิดปัญหาในเรื่องของหนี้สินคดีความต่างๆนานามีมรสุมชีวิตเข้ามามากมายอย่างหนักหนาสาหัส นะจะหนักจะเบาก็สุดแท้แต่ขึ้นอยู่กับบุญกรรมของแต่ละคนนะครับมันทำให้ดวงชะตาของคุณเนี่ยนะคิดมากต่างๆนานานะครับจิตตกทำให้คุณเนี่ยวิ่งพล่านไปหมดเลย คุณก็ได้ยิ่งทำยิ่งมีปัญหายิ่งทำยิ่งแย่ บางท่านเนี่ยลงทุนไปแล้วเนี่ยนะครับกู้แล้วกู้อีกนะกู้แล้วกู้อีกยิ่งจมยิ่งจมลงนะครับลงทุนไปเท่าไหร่ก็หมดเสียหายเปรียบเสมือนเนี่ยนะครับคุณถมที่เนี่ยถมในน้ำเนี่ยที่ที่มีน้ำลึกเนี่ยถมเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักเต็มนะครับคุณยิ่งดิ้นพล่านเนี่ยยิ่งดิ้นยิ่งรัดตัวเอง นะบางคนเนี่ยโอ้โหแบบจิตเตลิดมากคิดฟุ้งซ่านนู่นนี่นั่นมันไม่นิ่งนะครับมันจะทำให้เกิดแต่ความเสียหายต่างๆนานานะเสียเพื่อนเสียมิตรถูกดูถูกติฉินนินทาสารพัด นะคือคนที่ดวงชะตาตกเนี่ยคุณจะไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นเนี่ยมันไม่ได้หรอก มันก็จะมีแต่เจ๊งกับเจ๊งนะครับมีปัญหาอุปสรรคต่างๆเยอะแยะมากมายไปหมดและดวงชะตาบางท่านเนี่ยนะครับถามว่าเนี่ยจะไปลุยจะไปเอาเรื่องเขาได้ไหมจะไปแก้แค้นหรืออะไรเงี้ยนะคือบอกได้เลยเนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับ มันไม่ดีหรอกนะจะมีแต่เรื่องเสียหายเพราะมันควบคุมทำอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคุณจำไว้คุณจะต้องอยู่ให้นิ่งที่สุด อยู่ให้นิ่งและมีสติใจเย็นๆใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวดีที่สุดนะครับให้คุณเนี่ยเตรียมตั้งรับก็พอนะครับคือการถอยหลังกลับมาตั้งหลักเนี่ยนะแล้วก็รอคอยโอกาสที่ดีๆเนี่ยจึงค่อยก้าวเดินต่อไปเนี่ยถึงจะดีในดวงชะตา นะครับให้คุณเตรียมตั้งรับเตรียมความพร้อม ในการแก้ไขปัญหาต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างมันมีทางออกเสมอ นะครับใจเย็นอย่าคิดฟุ้งซ่าน หลายคนคิดฟุ้งซ่านมากเวลาดูดวงชะตามันคิดอะไรไม่ออกเนี่ยมันก็ไป เตลิดเปิดเปิงไปหมดเลย นะครับเพราะฉะนั้นพยายามใจเย็นแล้วก็มีสติมันมีทางออกทางแก้ไขอยู่แล้วนะครับถ้าคุณมีปัญหาเรื่องคดีความนู่นนี่นะคุณก็ไปปรึกษานักกฎหมายไปปรึกษาทนายความว่าขั้นตอนนู่นนี่นะมันเป็นอย่างไรนะเรื่องคดีต่างๆเนี่ยคือมันใช้เวลานะถ้าจะฟ้องร้องนู่นนี่นั่นมีตั้ง3ศาลเผลอๆในคดีกว่าจะจบสักศาลหนึ่งก็หลายปี นะ3ศาลก็ไม่รู้จะกี่ปีนะครับคือใจเย็นนะครับมันมีทางออกทางแก้ไขเสมอนะอาจารย์ก็เป็นห่วงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าดวงชะตาใครมีปัญหาอุปสรรคดวงติดขัดอยู่ให้คุณเนี่ยหาโอกาสมาดูดวงชะตากับอาจารย์สักครั้งหนึ่งเดี๋ยวอาจารย์จะบอกทางออกทางแก้ไขให้ นะครับว่าช่วงไหนดวงชะตาคุณฟ้าเปิดโอกาสดีๆคุณจะประสบความสำเร็จนะก็จะดูให้อย่างเต็มที่เลยนะครับสำหรับคนที่ดวงชะตามีเคราะห์มีกรรมดวงชะตากำลังตกอยู่นะครับดวงตกมันทำอะไรไม่ได้มากหรอกต้องอยู่ให้นิ่งที่สุดนะครับในดวงชะตาแล้วก็ทางแก้ก็คือให้พยายามสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมเข้าไว้จะเป็นผลดีในดวงชะตาเพื่อผ่อนหนักให้เป็นเบานะครับนะสู้กับสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหนังสือสวดมนต์เนี่ยมีทุกบ้านคุณหยิบมาสวดเลยนะครับมันจะสามารถที่จะผ่อนหนักให้เป็นเบาได้และจะพบกับช่องทางโอกาสในการแก้ไขปัญหาต่างๆมีโอกาสนะครับในเรื่องของการปฏิบัติธรรมสวดมนต์เนี่ยจะได้พบกัลยาณมิตรที่ดีนะครับพบผู้ใหญ่ช่วยเหลือเพราะคุณดวงตกทำอะไรไม่ได้ยังไงมันก็ทำไม่ได้แน่นอน นะครับก็เปรียบเสมือนมันเป็น <laughs> ภพวินาศก็ได้นู่นนี่นั่นคือมันทำอะไรไม่ได้ คุณต้องหาคนช่วยหากัลยาณมิตรที่ดีหาผู้ใหญ่ช่วยเหลือบุญกุศลสามารถช่วยเหลือคุณได้นะครับถ้าดวงชะตาคุณตกนะ เพราะฉะนั้นติดต่อมาดูดวงชะตากับอาจารย์ได้เดี๋ยวอาจารย์ก็จะบอกให้อย่างเต็มที่ไปเลยนะครับเคล็ดลับในการแก้ไขปัญหาต่างๆแล้วก็บทสวดพระคาถาต่างๆที่ดีๆก็จะบอกไปให้ นะครับแต่ถ้าสำหรับใครที่ดวงชะตาดีไม่ต้องห่วงดีก็ดีใจหายดีก็ต้องเร่งสร้างบุญสร้างกุศลเพื่อหนุนนำดวงชะตาให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปอันนี้ดีในดวงชะตานะครับก็ขอให้ FC แฟนคลับของหมอฤทธิ์ ผ่าดาวทุกคนเนี่ยนะครับประสบความสำเร็จแคล้วคลาดปลอดภัยทั้งปวงมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาถูกมีโชคลาภถูกรางวัลแจ็คพอตรางวัลที่1 100 ล้านพันล้านบาทประสบความสำเร็จสมหวังกันทุกๆคนเลยนะครับนะสาธุโอมพุทโธทายนโมวินาศสันติสาธุอหังปีสาโทอหังปริโจโรปิสาโทติประสิทธิเตละเมสาธุสำเร็จสำเร็จสำเร็จรวยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกด Super Thanks กดปุ่มขอบคุณให้กับอาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับรวย